เคยสงสัยกันไหมครับ เวลาเราเข้าร้านยางหรือศูนย์บริการรถยนต์ พนักงานมักจะถามว่าพี่จะเติมลมธรรมดาหรือลมไนโตรเจนดีครับ และเจ้าสองอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไง วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยแบบเจาะลึก พร้อมข้อเท็จจริงที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน มาเริ่มกันที่ลมธรรมดากันครับ เจ้าลมธรรมดาที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยก็คือลมในอากาศที่เราหายใจกันอยู่นี่แหละครับ มันประกอบไปด้วยแก๊สหลายชนิด โดยประมาณแล้วประกอบด้วยไนโตรเจน 78% ออกซิเจน 21% และมีไอน้ำรวมถึงแก๊สอื่นๆ อีกเล็กน้อย ซึ่งใช้กันมานานและถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานโดยทั่วๆไป แต่ข้อเสียสำคัญของมันก็คือความไม่เสถียรครับ ลองนึกภาพเวลาเราขับรถนานๆ หรืออากาศร้อนจัดๆ เจ้าออกซิเจนและไอน้ำที่ปนอยู่ในลมยางจะขยายตัวและหดตัวง่ายมาก เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงทำให้แรงดันลมยางของเราแกว่งได้ง่าย ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อสมรรถนะการขับขี่ และที่สำคัญ ออกซิเจนยังสามารถทำปฏิกิริยากับเนื้อยางทำให้เนื้อยางเสื่อมสภาพเร็วขึ้น ยางแข็งกระด้าง และมีอายุการใช้งานสั้นลงอีกครับ ทีนี้มาดูลมไนโตรเจนกันบ้าง เจ้าลมชนิดนี้คือไนโตรเจนบริสุทธิ์เกือบจะ100%เต็ม ที่ถูกแยกออกซิเจนและไอน้ำออกไปจนเกือบหมด หรือเรียกอีกอย่างว่า dry nitrogen ข้อดีของมันก็คือความเสถียรครับ เพราะอะไรนะหรือ เพราะโมเลกุลของไนโตรเจนมีขนาดใหญ่กว่าโมเลกุลของออกซิเจนมาก ทำให้มันรั่วซึมออกจากยางได้ช้ากว่าลมธรรมดาอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้การที่ไม่มีไอน้ำจะไม่ทำให้แรงดันผันผวนเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลง จึงช่วยรักษาระดับแรงดันภายในยางให้คงที่อยู่เสมอ ไม่ว่าจะขับเร็วขับนาน หรือสภาพอากาศแบบไหนก็ตาม และด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ประโยชน์ที่ตามมาจึงมีมากมายครับ เช่น ยืดอายุของยางเมื่อไม่มีออกซิเจน ก็ไม่มีอะไรไปทำปฏิกิริยาให้ยางแข็งหรือกระด้าง หรือเสื่อมสภาพเร็วขึ้น ยางของคุณจะคงสภาพดีและใช้งานได้นานขึ้น ประหยัดน้ำมัน เมื่อแรงดันลมยางคงที่และเหมาะสมตลอดเวลา ยางก็จะมีความต้านทานการหมุนน้อยลงทำให้รถวิ่งได้ราบรื่นขึ้น และประหยัดน้ำมันได้เล็กน้อย ปลอดภัยกว่า แรงดันลมยางที่เหมาะสมและคงที่อยู่เสมอทำให้การยึดเกาะถนนและการเบรกทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งหมายถึงความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นในการขับขี่ของคุณ รั่วซึมช้ากว่า คุณไม่จำเป็นต้องเช็คลมยางบ่อยเท่าลมธรรมดา อาจจะเดือนละครั้งก็เพียงพอแล้ว เหมาะสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลานะครับ และที่น่าสนใจคือ ลมไนโตรเจนไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มีการใช้งานมานานแล้ว โดยเฉพาะในยางเครื่องบิน เคยมีเหตุการณ์เครื่องบินตกในปี 1986 เนื่องจากการระเบิดของยางล้อ เพราะลมยางธรรมดาที่มีออกซิเจน เมื่อร้อนจัดจะเกิดไอระเหยที่ติดไฟได้ง่าย จึงทำให้เกิดไฟไหม้เครื่องบินได้ หลังจากนั้น USFAA จึงออกคำสั่ง ให้ยางเครื่องบินต้องมีออกซิเจนไม่เกิน 5%นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการนำไนโตรเจนมาใช้ในยางเครื่องบิน เพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับ สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าเน้นประหยัดและสะดวกลมธรรมดาก็เป็นคำตอบที่ดีครับ เพราะหาเติมได้ง่ายและฟรีตามปั๊มน้ำมันทั่วๆไป ถ้าเน้นประสิทธิภาพและความปลอดภัย และยืดอายุของยาง ลมไนโตรเจนก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะถ้าคุณขับรถทางไกลบ่อยๆ ไม่ว่าจะเลือกแบบไหนสิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องหมั่นตรวจสอบแรงดันลมยางเป็นประจำนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นลมชนิดไหน ถ้าแรงดันไม่เหมาะสมก็อันตรายได้ทั้งนั้น แนะนำให้ตรวจสอบลมยางอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งสำหรับลมธรรมดา และเดือนละครั้งสำหรับลมไนโตรเจน หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกการเติมลมยางของคุณนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยครับ